รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พวกเราถูกสอนมาว่าพื้นที่ป่านั้นผลิตอากาศบริสุทธิ์ดูดซับคาร์บอนแล้วก็ลดมลพิษทางอากาศด้วยนะคะจึงเป็นที่มาค่ะที่เราจะเห็นหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนช่วยกันปลูกป่าอยู่หลายๆครั้งซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือปตท.ด้วยนะคะและเมื่อไม่นานมานี้ทางกลุ่มปตท.ก็ประกาศค่ะว่าจะปลูกป่าเพิ่มอีกสองล้านไร่หลายคนก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าโอ้โหแล้วจะใช้พลังงานจากไหนแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการปลูกกี่ปีวันนี้ค่ะดิฉันมาคุยกับคุณปอน คุณปอนก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านของการปลูกป่าแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดี โครงการนี้อาจจะไม่ใช่โครงการแรกที่ปตท.ปลูกปตท.ปลูกป่ามาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับปตท.เนี่ยเราปลูกป่าไปแล้วมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านไร่ ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศนะครับมากกว่า ห้าสิบหก จังหวัด หนึ่ง ล้านไร่ใหญ่แค่ไหนก็คือใหญ่กว่าจังหวัดกรุงเทพมหานคร ถ้าอ้างอิงจากข้อมูลเดิมนะครับพื้นที่ป่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านไร่ที่ปตท.เคยปลูกนะครับข้อมูลจากคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากการประเมินผลสัมฤทธิ์ป่านะพบว่าจะสามารถชดเชยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับได้มากถึง หนึ่ง ล้านคันต่อปีเลยทีเดียวนะครับ
ตอนนี้บอกว่าจะปลูกสองล้านไร่ตัวเลขสองล้านไร่มาจากไหนคะคุณบอล
สืบเนื่องมาจากเป้าหมายของกลุ่มปตท.นะครับต้องการจะบรรลุ Netzero Emissions นะครับหรือว่าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ผ่านยุทธการ สาม เร่งนะครับก็คือ หนึ่ง เร่งปรับนะครับสอง เร่งเปลี่ยนและก็สามก็คือเร่งปลูกโดยที่ส่วนที่สามนะครับก็คือเร่งปลูกเนี่ยเราจะใช้วิธีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยวิธีทางธรรมชาติโดยปลูกป่าเพิ่มอีก สอง ล้านไร่นั่นเองนะครับปตท.จะดำเนินการปลูกเอง หนึ่ง ล้านไร่นะครับแล้วก็บริษัทในกลุ่มปตท.นะครับดำเนินการปลูกอีก หนึ่ง ล้านไร่นะครับ
จะใช้ระยะเวลาในการปลูกนานขนาดไหนคะ
เราตั้งเป้าหมายในการปลูกป่าให้แล้วเสร็จภายในปีคศสองพันสามสิบ
เท่ากับว่าเหลือเวลาอีกเจ็ดปีทำทันเหรอคะคุณปอน
ที่ท้าทายพวกเรามากนะครับซึ่งเราคิดว่าเราทำทันอย่างแน่นอนครับวิธีนะครับที่ปตท.จะใช้ก็คือเราจะประสานความร่วมมือนะครับผ่านหน่วยงานภาครัฐอาทิกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งตลอดจนไปถึงหน่วยงานภาคเอกชนแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือหน่วยงานชุมชนครับผม
อืมคือเข้าไปทำร่วมกับเขาใช่ไหมคะ
คือทำร่วมกันนะครับซึ่งปตท.จะดำเนินการปลูกฟื้นฟูและบำรุงรักษาป่านะครับในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมทั่วทั้งประเทศนะครับภายใต้เงื่อนไขนะครับปลูกและก็บำรุงรักษานะครับต่อเนื่องในพื้นที่นั้นๆเนี่ยใช้เวลา สิบ ปีในแต่ละพื้นที่นะครับโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนในทุกๆกระบวนการทั้งการปลูกนะครับดูแลรักษาป้องกันระวังไฟป่าซึ่งชุมชนเหล่านี้จะช่วยหน่วยงานของพวกเราในการดูแลรักษาป่าต่อเนื่องอย่างยั่งยืนนะครับเป็นวิธีการปลูกป่าที่ได้มากกว่าต้นไม้ครับ
สิ่งที่ทำนี้จะสามารถดูดซับคาร์บอนได้กี่ล้านตันต่อปีคะ
จากตัวเลขคาดการณ์ของพวกเรานะครับ เราคาดว่าจะช่วยในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง สี่จุดหนึ่งห้า ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีนะครับ ซึ่งปตท.เองเนี่ยเราไม่ได้แค่ช่วยในเรื่องของการดูดซับก๊าซคาร์บอนนะครับ แต่พื้นที่ป่าที่เพิ่มขึ้นนะครับ นั่นหมายถึงถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าที่เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งจะช่วยให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ ทั้งพืชและสัตว์ ก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากมาย
ประโยชน์ของการปลูกป่าก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องของดูดซับคาร์บอนอย่างเดียว แต่ว่าดูเหมือนชุมชนก็น่าจะได้ประโยชน์จากการปลูกป่าเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ พื้นที่ป่าที่เพิ่มขึ้น นั่นหมายถึงถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าที่เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งจะช่วยก่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์ นอกจากนี้แล้ว เมื่อพื้นที่เรามีความหลากหลาย สิ่งที่ตามมาก็คือผลผลิตที่อยู่ในป่านะครับ ซึ่งชุมชนสามารถไปใช้ประโยชน์ได้ อาทิหน่อไม้ เห็ดต่างๆ รวมไปถึงผักหวาน ซึ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจทางชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยจากผลการวิจัยรอบล่าสุดแล้วพบว่าป่าหนึ่งล้านไร่เดิมนะครับ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ผ่านการบริโภคและการขายของป่าได้มากถึง สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่มีความยากแล้วก็ท้าทายอยู่ทีเดียวนะคะ แต่ถ้าหากว่าปตท.ทำเรื่องนี้สำเร็จก็จะถือว่าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ และเป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณปอนมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่กับโลก สามร้อยหกสิบ องศา วันนี้สวัสดีค่ะ สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
Amarin Tiwi.